Good morning Artist in the Kitchen วันนี้ไม่อยู่ในครัวที่บ้านนะคะ แต่ว่าอยู่ในครัวแคมปิ้ง Good morning อยู่ภูผาและป่าสนนะคะ บรรยากาศรอบๆมีฝนตกนิดหน่อยเมื่อคืนนะคะรำไรส่วนคุณสามีนั้นตื่นมาดริปกาแฟตั้งแต่เช้ามืดนะคะ แล้วก็ไม่ยอมปลุกดิฉันมาดูพระอาทิตย์ขึ้น เนื่องจากเมื่อคืนดิฉันนอนกรนเขารำคาญ <laughs> เลยปล่อยให้ดิฉันนอน แต่ว่าความน่ารักกำลังจะเกิดขึ้น เนื่องจากคุณสามีนั้นเดินไปซื้อชาไทยมาตั้งแต่เขาเปิดนะคะ เพื่อมาให้คุณภรรยาดื่มชาไทยจะได้อารมณ์ดี แล้วเขาก็เอาตุ๊กตาประจำตัวชื่อน้องพุดดิ้ง แล้วก็คำมั่นสัญญามาให้ด้วยนะคะ จะได้มีเพื่อนเล่นนะคะ จะได้ไม่กวนเขานั่นเองค่ะ ป่าสนสวยมากเพื่อนๆ ดูสิ คุณสามีก็ดริปกาแฟแก้วที่2ของวันนี้ แล้วก็จะอบขนมปังนะคะ มีกาน้ำชาเตรียมมาเรียบร้อยเลยทีเดียว เช้านี้บรรยากาศก็สดชื่น นกฟลามิงโก้ก็จะต้องชาร์จแบตเตอรี่นะคะ โซลาร์เซลล์นะ ส่วนคุณสามีก็หาแว่นตาไม่เจอนะ ต้องรอคุณภรรยาหาให้ว่ามันอยู่ที่ไหนอย่างไร อ่านหนังสือไปนะคะ ชิวๆยามเช้า เผื่อจะเจอจินตนาการในการทำงาน ส่วนดิฉันก็ไปแอบมองแคมปิ้งของคนอื่นเขานะคะ วันนี้ก็ จะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มาเพิ่มเติมหรือไม่ เพราะว่ากลุ่มใหญ่เขาเริ่มเก็บของ ส่วนขณะที่เรา อบขนมปังมีคนมาซื้อขนมปัง เพราะเข้าใจผิดนึกว่าเป็นร้านขนม เขาดูจากป้าย <laughs> ก็เลยต้องเอาผ้ากันแดดที่เป็นรูปขนม ออกทั้งหมดนะคะ ให้เป็นป้ายวาด้าอาร์ตสตูดิโอแทนนะคะ วาด้าอาร์ตเนี่ยก็คือธุรกิจของเราสองศิลปินนะคะ นี่ก็เอาป้ายวาด้ามาแทน เพราะว่าสงสารเวลาคนเขามาเดินมาซื้อขนมปัง ซื้อแจม แล้วก็กาแฟที่รถเรานะคะ เราไม่มีขายนะคะเพื่อนๆ เอาป้ายแคมปิ้งมาปิดแทน ตอนแรกมันเป็นป้ายรูปขนม เพราะเราชอบกินขนมนั่นเอง นี่คือเครื่องทำน้ำแข็งประจำตัว วันนี้จะพามาดูในรถนิดหน่อยนะคะ เราก็จะได้น้ำแข็งที่สะอาด พอน้ำแข็งเต็มแล้วเราก็ซีลใส่ถุงนะคะ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นซึ่งสามารถปรับเป็นตู้แช่แข็งได้ด้วยนะคะ มีหม้อข้าว แล้วก็มีแบตเตอรี่ มีเครื่องซีลถุงน้ำแข็ง มีเครื่องไฟฟ้า มีเครื่องอบอาหาร หลังจากฟังดนตรีคุณสามีไปแล้วก็มาเก็บเห็ดกันค่ะ ดูจากสีสันแล้ว ถ้ากินเข้าไปน่าจะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี ก็เลยไม่อยากจะเสี่ยง เพื่อนๆเวลาเข้าป่านะคะ ถ้าไม่มีความรู้เรื่องเห็ดเรื่องพืชพันธุ์ อย่าไปกินมั่วซั่วนะคะ เพื่อนๆอาจจะไปสู่ขิดตุยลุเย่ได้นะคะ ระหว่างที่ ชิวๆนั้นนะคะ คุณสามีก็อยากจะสเก็ต ภาพเขียนนะ เลือด ศิลปินมันพลุ่งพล่านนะคะ วันหยุดก็ไม่หยุดค่ะไม่หยุดสร้างสรรค์สร้างสรรค์ได้ตลอดบางทีหลับๆอยู่ สะดุ้งขึ้นมาบอกว่า อยากเขียนรูปอะไรสักอย่างลุกขึ้นมาสเก็ตนะคะ ถ้าคุณมีคู่ชีวิตทำศิลปะเหมือนกัน คุณจะเข้าใจนะคะว่ามันเป็นเรื่องปกติมาก และนี่ก็คือผักต่างๆนะคะพริกที่เราเก็บมาจากสวนหน้าบ้าน ส่วนพริกอันใหญ่ๆนั้นพริกเม็กซิกันนะคะ ไม่ได้เก็บจากหน้าบ้านไม่มีนะคะ เราจะมาทำอาหารรับประทานกันแคมปิ้งนะคะ ในมื้อนี้ ก็จะเป็นเมนูอะไรนี่ค่ะเนื้อนะคะ หมักเครื่องเรียบร้อยสดๆใหม่ๆนะคะ และเปรี้ยวนี่คือไส้กรอกหมูนะคะ ของจังหวัดราชบุรี ไส้กรอกไร้สารนะคะนำเสนอโดยน้องภูแห่งแกรนมาริซิปนะคะ นี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วๆคุลิคุลิในกระทะนะคะ แล้วก็มีขนมปังเกลือนะคะ จะทำเมนูอะไรเนาะนี่ทั้งไส้กรอกมีทั้งเนื้อนะคะ นี่ขนมปังเกลือน่ากินมากๆเลยนะคะ เราก็จะใช้เตาอบลมร้อนนะคะ แล้วก็มีกิมจิที่ทำเองนะคะ ใส่ไหพลาสติกมาแล้วหนึ่งไหจะมากินตัดรสกับอาหารต่างๆ กิมจินะคะ มีไบโอติกแบบธรรมชาตินะคะ ก็คือถ้าหากิมจิไม่ได้ เพื่อนๆก็ผักเสี้ยนดองก็ได้นะคะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น จริงแล้วกิมจิมีจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ กินกิมจิ จะช่วยย่อยนะคะ มีจุลินทรีย์อยู่ในลำไส้ เอาเนื้อมาย่างนะคะ ให้ ไขมันของเนื้อนะคะ มันจี่ตัวมันเองเห็นไหมไม่ได้ใส่ เนยแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ ก็ใช้ไขมันในของเนื้อที่มีนะคะ กินเนื้อคนละชิ้น บ้านเรากินอาหารจุนะคะ ทั้งสองคนเลยนี่ขยุขเยะเข้าไปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะส่งกลิ่นหอมยั่วยวนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเต็นท์เราจะส่งกลิ่นหอมอยู่เพียงลำพัง จะบอกว่าทุกเต็นท์นะคะมีกลิ่นอาหารประชันกัน เต็นท์ข้างหน้าก็มีกลิ่นหมูกระทะ อีกเต็นท์ก็ได้กลิ่นมาม่าด้วยนะคะ บางเต็นท์ก็ทำกุ้งเผานะคะ ประหนึ่งว่าแข่ง MasterChef ในแต่ละเต็นท์เลยทีเดียวนะคะ นี่เริ่มจากเกรียมๆให้ด้านหนึ่งมันเกรียมแล้วก็จะพลิกนะคะ นี่นะคะ สีสวย คุณเอารางวัลไปเลยค่ะ คุณทิวา นี่นะคะ สีสวยงาม หอมเนื้อมากๆเลยนะคะ ขอเป็น medium นะคะ ส่วนคุณทิวาเขาจะเป็น medium rare นะคะปานกลางค่อนข้างดิบ แต่เราขอ medium แบบสุกกลางๆไม่ดิบนะคะ ไม่กินเนื้อดิบ นี่ค่ะ ก็จะจี่ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แต่พอได้ที่ก็จะไม่รีบหั่นนะคะ ตั้งไว้สัก 3-4 นาทีเพื่อให้น้ำของเนื้อนั้น ไม่ไหลออกมานะคะ เวลาสไลด์นะคะ ให้มันบ่มตัวเอง ก็จะมาคุเละคุเละนะคะ จี่ไส้กรอกหมูนะคะ ในกระทะนี่ก็เป็นไส้กรอกอันน่ารักน่ารักนะคะ คั่วคั่วไปนะคะ ให้เหลืองสวย ควันก็เริ่มจะขึ้นแล้วนี่ก็เริ่มจะเหลืองนะ เนื้อก็สวยงามออกมานี่เลยค่ะ นี่คือเมนู ข้าวนะคะ ราดซอสแกงป่า เสิร์ฟด้วยไส้กรอกและเนื้อสไลด์นะคะ พีคันย่าย่างแบบอันนี้มีเดียมนะคะเพื่อนๆดูสวยงามไหม แล้วจานนี้ก็ของคุณทิวานะคะ นี่ค่ะ มีน้ำแกงซึ่งมีรสชาติจัดจ้าน ใครไม่จัดจ้านพอก็เคี้ยวพริกตามไปได้นะคะ นี่จัดเรียบร้อยจุดเทียนด้วยค่ะ กินข้าวเวลาเที่ยงตรง แต่ว่าจุดเทียน <laughs> ครอบครัวเราเท่านั้นนะคะ ครอบครัวหรรษา คุณทิวาก็จะเริ่มชิมอาหารนะคะ ชุดจานชามนี้ก็จะเป็นสั่งมาเป็นเมลานีนนะคะเพื่อนๆ เป็นจานชามชุดสวยๆที่ตกลงมาไม่แตก เราจะใช้สำหรับเวลาเราออกทริปนะคะ ไปแคมปิ้ง นะ นี่ค่ะ คุณทิวาบอกว่าอร่อยมากนะคะ ซอสเนี่ย ก็แพ็คมานะคะ แพ็คมาเพื่อพร้อมจะใช้ที่นี่เลย เพราะถ้ามาทำแกงกันที่นี่น่าจะเอิกกระเริกนะคะ จามกันทั้งป่า ป่าสนสวยงามมากๆ พอตกยามเย็นนะคะ ก็จะเดินไปดูวิวที่ภูเขานะคะ ดูสิเพื่อนๆวิวมันสวย เมื่อก่อนที่มาก็จะมีเป็ดนะคะ มีเป็ด 5-6 ตัวว่ายน้ำอยู่แถวนี้ วันนี้น้องเป็ดไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ส่วนด้านบนนั้นมี ทีมพรีเวดดิ้งนะคะ เอาคู่บ่าวสาวมาถ่ายภาพกันอย่างโรแมนติกและสนุกสนาน 3-4 กรุ๊ปนะคะ เพราะว่าบรรยากาศข้างหลังมันสวยงามนะคะ ภาพออกไปในงานแต่งงานคงจะสวยแล้วก็โรแมนติกสุดๆ ก็ขออวยพรให้ คู่บ่าวสาวทุกท่านมีชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะคะ มีความสุขสงบนะคะ รักและเข้าใจกัน นี่บรรยากาศ สวยงามแล้วก็มีป้าหนึ่งคน ผมสีชมพู พยายามเดินเลี่ยงคู่ถ่ายเวดดิ้งนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเองไปอยู่ในกล้องกับเขาด้วยนะคะ เกรงใจเขา หามุมนั่งอย่างสงบ คุยกันเบาๆ ไม่ทำลายบรรยากาศกันและกัน นั่งดูนกนะคะ ตัวเล็กๆบินกลับบ้านนะคะ เห็นไหมมีนกตัวเล็กๆบินไปมาเป็นทีมเลยกลับบ้าน นี่คุณสามีก็พยายามจะแอบถ่ายดิฉัน แต่ดิฉันรู้ทัน ดิฉันถ่ายกลับค่ะ อย่าไปยอมแพ้ถ่ายกลับแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะ มานั่งดูนกด้วยกันนะคะ นี่เป็นทีมนก ก็บินเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่สี่ฟ้าห้าตัวอยู่นะ แล้วก็บินไปทางนู้น เลยไปข้างในก็จะมีอะไรนะ แคมปิ้งอีกหลายจุดเลยนะคะ เพื่อนๆตรงอ่างเก็บน้ำตรงนั้นนะคะ นี่นกบ้านนี้10ตัวเห็นไหมมีหลายตัว นั่งดูธรรมชาติไปนะคะ แล้วก็ ชิลไป พอตกค่ำนี่ค่ะ มีเพื่อนบ้านมาใหม่ นะคะ มี3หนุ่ม3มุม
นไกลเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณ แต่หากความรักของเราไม่มีชาตินี้อาจจะสุดดวงใจก็คงเป็นไป ไม่ได้ ขอให้เรามีกันและกันแสนนานเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณ แต่หากวันนี้จะ วันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จางห่างไกล รักนิรันดร์ยังอยู่เราตายแสนนานเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณ
หลังจากฟังดนตรีจากคุณสมีแล้วนะคะ ก็เกิดความง่วงนอน ถึงเวลาพักผ่อนนะคะ กลับขึ้นมานอนนะคะ ในรถ ซึ่งที่นอนของเราจะเป็นที่นอนที่พับเป็นเบาะนั่งได้นะคะ มีความกว้าง แล้วก็ยาวอยู่ที่ เมตร40คูณเมตร80นะคะ ซึ่งสามีก็สุดเท้าเลยทีเดียว <laughs> เกือบตกเตียงแล้วนะคะ Good night.